ผู้มีการศึกษานั้น ย่อมเป็นที่คาดหวังของสังคม ว่าจะเป็นผู้มีทั้งความรู้ และความคิดพิจารณา สามารถแยกแยะสิ่งที่ถูกต้อง กับสิ่งที่ผิดได้ จึงขอให้ทุกคนตั้งใจพัฒนาตนเองต่อไป ให้เป็นผู้มีความรู้สูงขึ้น และมีความคิดพิจารณา ที่ถูกต้องแท้จริง ผู้สามารถสร้างสรรค์คุณประโยชน์ ให้แก่ชาติบ้านเมืองได้สืบไป พระโอวาท สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พิธีพระราชทานวุฒิบัตร และประกาศนียบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุด จากกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ประจำปีการศึกษา 2566 ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต วันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2567